ครับ ตอนนี้ อู่ช่างเดี่ยวจะมาแนะนำวิธีการ หาไฟหรี่ครับไฟหรี่ นี่ครับเพื่อจะมาที่จะมาต่อใส่กับวัดบูทนี่ครับตัวเป็น ดีแม็ก ตัว สองพันยี่สิบ นะครับ ดีแม็ก ออนิว ตัวปี สองพันยี่สิบ หรือตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ คล้ายๆกัน จะมีปลั๊กครับนี่ปลั๊กชุดที่อยู่คู่กับสวิตช์ control นี่ครับที่ก็ทำมาเผื่อไว้ครับ จะมีสามชุด บางทีก็จะมีแค่ชุดเดียวครับบางทีก็จะมีสามชุดก็ทำมาเผื่อไว้ ที่หาไฟหรี่ครับเป็นเส้นสีน้ำตาลครับ นี่ครับอยู่ในชุดปลั๊กสีเขียวแล้วก็สีม่วงสีดำมีสี่เส้นนะครับ ไฟหรี่อยู่ในสีน้ำตาลครับ นี่ครับคือสัญญาณไฟหรี่ครับ นี่คือไฟหรี่ครับ เพื่อนช่าง หรือท่านใดที่จะซื้อมาติดตั้งเองก็นี่ครับไฟหรี่ของเราครับไม่ต้องไปต่อพ่วงให้มันยากครับ มาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ไปทำตามนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับอู่ช่างเดี่ยว